ค่ะ ค่ะ เราเจอกันนะ ลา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  อย่างแรกที่ต้องทำ ว้าว เอาเถอะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ ไม่นะ ไม่ เร็วสิ เร็วเข้า เธอทำได้ ตื่นสิ ตื่น ตื่นเถอะ โอ้โอ้ โอ้พี่รู้มาแล้วฮะอ่าฮ่าทาดา ลาลา perfect ฮะ ไม่นะ ฮะ โอ้รอดแล้วฉัน
เออ
ไปกัน
โอ้ เออ ร้านนี้ดีไหม ชนแก้ว เออฮะเออเออ
ไม่เอาอะไม่เอา ฉันไม่หิวค่ะ
โอเคไปสวนน้ำไหม เล่นสไลเดอร์กัน
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ เฮ้
แล้วอ๋อ เออ
ฉันอธิบายได้ ฉันไม่อยากไปนะคะ
เออ โอ้
โอเค ไปดูหนังกันเถอะ
จริงเหรอเยี่ยม เป็นหนังที่ดีจริงๆดีเหมือนคุณเลยแหม เออ
ไม่นะ ขึ้นรถกันเร็ว
อืมเออ อืม เออเดี๋ยว โอ้โอเออผมลืมกุญแจไว้ข้างใน
ฮะ ไม่ เฮ้ เราไปหลบตรงนั้นกัน
โอ้ โห เออเออโอ้โอ้หลบได้สบายเลย <laughs> เออถ้างั้น ฮะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ โอ้กลับมาแล้วโธ่ฮีโร่ของฉันฮะ มาแล้วค่ะมาแล้ว
เออ
โอ้คุณนี่เอง
อืมอืม
อาบน้ำยามเช้า เอาล่ะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็พร้อมเริ่มวันใหม่ ต้องเป่าผมให้แห้งก่อน อย่าบอกนะว่ามันเสียแล้ว พีโร่
มาแล้วจ้า เกิดอะไรขึ้นหรอ
เธอทำอะไรกับไดร์เป่าผมฉันหรือเปล่า ทำไมมันใช้ไม่ได้เนี่ย
ใจเย็นสิ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันว่าเธอต้องแอบใช้ของฉันแน่เลย
แล้วทำไมฉันต้องใช้มันด้วยล่ะ เฮ้ย
เธอนี่ทำฉันอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ฉันไม่อยากเถียงด้วยแล้ว
เออ เดี๋ยว แล้วนั่นเธอจะไปไหน
ขออยู่คนเดียวสักพักแล้วกัน ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ทำไมเธอต้องคอยโทษฉันทุกอย่างเลยเนี่ย ฉันเองก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะซ่อมปลั๊กนี่เอง ของกล้วยๆอยู่แล้ว ไม่ได้ผลเหรอ เออ เออ นี่ทำไมถึงลอยได้ล่ะ เออ หรือว่าผมตายเป็นผีไปแล้ว หืม ผมตายเป็นผีแล้วงั้นเหรอ เฮ้เฮ้ ล่อแหละล่อแหละสนุกจัง
ขอไอศครีมพิสตาชิโอค่ะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอลองหน่อยแล้วกันนะงำ อร่อย
เกิดอะไรขึ้น ไอศครีมหายไปไหน
<laughs> ผมก็ไม่ทราบครับ นี่ผมเอาอันใหม่ให้ละกัน
โอเคขอบคุณค่ะ นี่ล้อเล่นหรือไง
นี่ครับผม
กระเป๋าเงินอยู่ ฮะ เอาคืนไปเลยขี้โกงชะมัด
ฮะ แต่ว่าผม
ทำไมวันนี้ถึงมีแต่คนทำให้อารมณ์เสียนะ
อ่าฮะแผนของฉันได้ผลแฮะ
เสียบรรยากาศจริงๆ ดูนั่นสิ ขอลูกโป่งหนึ่งลูกค่ะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่เงินค่ะ
อืม
ให้ฉันช่วยนะ <laughs>
ลูกโป่งฉันกลับมานะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มาเอาไปสิ โอ้เอื้อมไม่ถึงเหรอ เกือบได้แล้ว
กลับมานะ
อ่า ฮ่าอุ๊ปส์
อย่าลอยไปนะ นี่มันวันบ้าอะไรเนี่ย งั้นไปช้อปปิ้งดีกว่า รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย อยากลองชุดนี้จัง โอเค ไหนดูซิฮะ โอ้ยน่ากลัวชะมัด
ไม่หรอก น่าสนุกต่างหากล่ะ <laughs>
ไปหาอะไรกินดีกว่า คาเฟ่นี้ดูน่ารักจัง เมนูมีอะไรบ้าง ถ้าพีโร่มาด้วยก็ดีนะสิ
เธอกำลังคิดถึงฉันอยู่เหรอเนี่ย
คิดถึงเขาจังเลย
แต่ฉันอยู่นี่ไงฮะเออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ฉันต้องรีบกลับแล้ว อืมอืม เอ้ยเป็นฝันที่แปลกจริงๆเลยลิซ่าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ฉันกลับมาแล้ว อะไรเนี่ย
ลิซ่าเธอกลับมาแล้ว ฉันคิดถึงเธอมากเลย
เป็นอะไรของเธอเนี่ย พีโร่ ดีจังที่วันนี้ได้ออกมาเดินเล่นด้วยกัน พีโร่เข้าไปดูกันเถอะ
ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมเข้าไปอีกเด็ดขาด
เข้าไปเถอะน่า
เออเออไม่ ฉันไม่ไป
จะลองดีหรือไง 1 2
เออ เออเออ
เข้าไปเดี๋ยวนี้ มันต้องสนุก เข้ามาดูกัน สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ว้าว สวยจังเลย ฉันชอบจัง
โชคดีแล้วฉันวันนี้ <laughs>
มีอะไรอยู่ข้างในหรอ
ดูสิ น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลย
<laughs> ง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก นี่ค่ะราคา
แพงจังเลย แต่ว่ามันก็สวยมากเลย เอาไงดีนะ ตกลงซื้อค่ะ
<laughs> ตัดสินใจถูกแล้วล่ะค่ะ
ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
1 2 3
เสร็จแล้วไปกันเถอะ
แน่ใจแล้วนะ
ไม่นะรถใหม่ของฉัน
ได้เวลานอนแล้ว ฝันดีนะ
ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า พวกเขาฝันอะไรกันอยู่นะ
อร่อยจัง
ฉันจะต้องยิงประตูให้ได้เลย
ไม่นะไม่นะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะเปลี่ยนฝันของพวกเจ้าให้กลายเป็นฝันร้ายแบบลืมไม่ลงเลย
ไปให้พ้นนะ อย่ากินฉันเลย
ดีละทีนี้ฉันก็จะได้กินสักที อร่อยจัง ทีนี้ก็ตาเจ้าแล้ว
เฮ้ยเย่
มีความสุขมากใช่ไหม
ไม่นะไม่นะฉันไม่อยากตกลงไป ช่วยด้วย
ทีนี้เจ้าก็ฝันร้ายแล้ว
ช่วยด้วย ไม่นะ ไม่
เยี่ยมเลยความกลัวนี่เป็นอาหารโปรดของฉันเลย อิ่มแล้วได้เวลาพักผ่อนได้ สงสัยจะกินมากไปหน่อย
รู้สึกเพลียจังเลย รู้สึกไม่ดีเลย เราผ่านวันนี้ทั้งวันมาได้ไงเนี่ย
นอนกันเถอะ
ได้เวลาอาหารแล้ว ดีมากจงกลัวเข้าไปดีมาก
ฮะ ฮะอะไรนะ เออผีหลอก
ฮ่าผีหลอก
อย่ามองนะ ฉันโป๊อยู่
น่ากลัวจังเลย
เราต้องหาทางกำจัดมันแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของเก่าครับ เชิญรับชมสินค้าดีๆของเราได้เลย
หวัดดีค่ะ กล่องเพลงนี้น่ารักจัง
ใช่ครับ น่ารักมากเลย ขอให้สนุกนะครับ เออ เฮ้ งานแล้วก็งานเยอะไปแล้ว งั้นสองคนนี้ล่ะ แล้วก็สองคนนี้ เฮ้ย ทำงานเรียบร้อย เอ๊ะ วันเซนต์วาเลนไทน์แล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องพยายามให้มากขึ้น คุณผู้หญิง ฉันได้ไอเดียแล้ว คุณสุภาพบุรุษ เอาแล้วนะ พวกเขาจะเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ
รักกันไหม หัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรเธอจะสนอง
นี่ลิซ่า ดูนี่สิ
โอ้
พวกเขาเกิดมาคู่กันเลย
งั้นก็เอาสิ
ฮ่าฮ่า
ทีมคิวปิด
ฮึบ
ฮึบ
เนี่ยเห็นเขาไหม
เวอระวังหน่อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฮิฮิฮิ
เออ เออฉันจะต้องอยู่บนหลังคา
ไม่มีทางที่ฉันจะพลาดแน่ โอเค
มีอะไรผิดปกติ ฮะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
เออโอ้ โอ้ โอ้ย
พีโร่ฉันยิงโดน ลูกศรแห่งรักปักเธอแล้ว
อืม
ทำไมอยู่ๆฉันรู้สึกเหงาจัง
ฉันมาแล้วที่รัก
เฮ้ย เดี๋ยว หวังว่ายาแก้พิษนี้จะช่วยได้ เฮ้พีโร่ อ้าปาก
โอ้
ขอให้อร่อยนะ
ไม่ เออเออ
ฮู
เออ
้
แต่เรายังทำงานไม่เสร็จเลยนะ
โอ้โอดูเวลาสิ
เรามีเวลาเหลือเท่าไหร่
น้อยกว่า5 นาที
เร็วเข้าลิซ่าเร็วเข้า
ฉันวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ครั้งนี้เสร็จฉันแน่
อย่ามาพร้อมกันสิไม่ยุติธรรมเลยมาทีละคน เฮ้อ
เฮ้ยเอาไปเลยฮ่าฮ่า
เธอพลาดอีกรอบได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
ไม่มีเวลาพักแล้ว
เออ โอ้ไม่นะ เอ้
เป็นโอกาสสุดท้ายของเรามาทำด้วยกันดีกว่า
ย อือหือ
ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ย
ฉันรู้สึกมีบางอย่างขาดหายไปในชีวิต
ฉันมาแล้ว
เออขอบคุณเซนมะเขือเทศในที่สุด
โอ้
ฉันดีใจกับพวกเขาจริงๆ
เอาไปห้า ทีนี้งานฉันก็เสร็จแล้ว
หืมเธอจะไปแล้วหรอแล้วฉันล่ะ ฉันไม่ต้องการของพวกนี้ถ้าไม่มีฮีโร่รอฉันด้วย อยู่ไหนนะผู้ชายของฉันโอ้ ไหนที่สุดฉันต้องฝึกซ้อมก่อนโอ้ สกปรกจัง อ๋อเหล็กดัดฟัน โอ้ทำไมกัน เข้ามาแล้วว้าวรถเจ๋งจัง ฉันนี่รักเลย เราเป็นคู่ที่ perfect เลย เอาล่ะพร้อมแล้ว
เธอใช้เวลานานจัง
ไงคะที่รัก
โอ้ในที่สุดเพิ่มความหอมสดชื่นก่อน เออเอางมงมงอ๋อเยี่ยม
ไงฉันมาแล้ว
เฮ้
โอ้โหรถสวยจัง
อื
โอ้
ม
โอเค ฮะไม่นะ
โอ้โห อืม อ่าฮะอ่า perfect
โอ้มีอะไรติดฟันฉันด้วย
อื มอืม อืม
ฮะ
อืม อืม โอ้อะไรโอ้เอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเฮ้ย
ฉันขอโทษค่ะที่รัก ฮะ มานี่มา
โอ้โอ้อะไรสวัสดีครับ เฮ้อ เฮ้ยพวกคุณ
เอ๊ะ
ออกไปเลยนะ
ฮะ
อื
พระเจ้า
มบุ้งบุ้งเออ ลิซ่า
อ่ะเจอเหรียญแล้ว
เฮ้ย
เฮ้โอ้ รอด้วยสิ ขอโทษนะ
อืม อืม
ได้แล้วค่ะโอ้ ขอบค
โอุ้เออ
ณ โอ้
จูบฉันสิ
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ้ โอ้ ล้างหน้าลิปสติกอยู่ไหนนะ ฉันจะต้องสวย
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ
ทำไมคุณจูบกระจกล่ะ
ขอโทษนะคะ
เออ
ไปก่อนนะ
โอ้
โอ้น่าอายจัง
อืม
โอ้พระเจ้า โทษนะคะ
โอ้ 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 เฮ้ยพีโร่ครับ
ลิซ่าค่ะ
ดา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  เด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 